The Athletic ออกโรงแฉเองนะว่ากลุ่ม FSG คือผู้ที่ขัดขวางไม่ให้ซื้อโรเมโอ ลาเวียมาร่วมทัพเพราะมีราคาแพงเกินไปและอยากจะให้ยอร์กชมาเก้ไปหาซื้อนักเตะที่มีราคาถูกกว่านี้จะได้ไหม บาโลเตลลี่ยอมรับการย้ายซบ Liverpool คือความผิดพลาดในอาชีพการค้าแข้งของเขานะ อะไรไง5นักเตะสเปนที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษในครั้งนี้ คืออะไรกันแน่มาติฟเผยตัวการทำให้เกิดผลกระทบกับ Liverpool ในช่วงซีซั่นนี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยงานนี้อัปเดตการรายงานข่าวที่น่าตื่นตะลึงเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาหลังมีการรายงานออกมาจากทางด้านของ The Athletic สื่อชื่อดังและก็มีความน่าเชื่อถือของเกาะอังกฤษได้ออกมาตีข่าวแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วนั้นเจเกนคอฟและก็ยอร์กชมาเก้นั้นอยากจะได้ตัวโรมิโอ บราเวียเข้าสู่ทีมใจจะขาดแล้วแต่ก็เป็นทางด้านของกลุ่ม FSG ซึ่งเป็นเจ้าของทีม Liverpool นั้นได้ออกมาเบรกด้วยตนเองว่าไม่ต้องการจะให้ยอร์กชมาเก้ไปเจรจาเพื่อจะขอซื้อนักเตะรายนี้มาร่วมทีมอีกต่อไปแล้วมาดังที่ในความเป็นจริงแล้วถ้าหากว่า Liverpool ยอมทุ่มเงินตามที่ทางเซาท์แฮมป์ตันต้องการและก็ดีลนักเตะการย้ายทีมในครั้งนี้จะเสร็จสิ้นอย่างง่ายดายและ Liverpool เองนั้นก็คงจะได้ตัวลามิโอ ราเวียเข้าสู่ทีมไปนานแล้วโดยเมื่อช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมานั้นในช่วงแรกที่ตลาดซื้อขายเปิดทำการใหม่ๆนั้นนะฮะ Liverpool ของพวกเรานั้นตกเป็นข่าวเชื่อมโยงอย่างหนักกับดีลในการย้ายทีมของโรมิโอ ราเวียเป็นอย่างมากและก็มีข่าวว่า Liverpool ได้ยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวนักเตะรายนี้ไปให้กับทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันพิจารณาไปแล้ว 2-3 ครั้งด้วยกันแต่ก็เป็นการต่อรองราคาที่มีการเพิ่มค่าตัวทีละเล็กทีละน้อยเท่านั้นจนสุดท้ายแล้วก็เป็นสโมสร chelsea ที่เข้ามาคว้าตัวลามิโอ ราเวียไปร่วมทัพด้วยค่าตัว 50 ล้านปอนด์แถมในตอนเปิดตัวนั้นโรมิโอ ราเวียก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่ามีความสุขมากๆนะฮะกับการย้ายมาร่วมทีม chelsea และก็เป็นสโมสรที่ตัวของเขานั้นอยากจะร่วมงานด้วยตั้งแต่แรกแล้วแต่ถึงอย่างนั้นทางด้านของ The Athletic ก็ได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลลับด้วยนะว่าในความเป็นจริงแล้ว Liverpool นั้นสามารถคว้าตัวโรมิโอ ราเวียเข้าสู่ทีมแบบง่ายๆถ้าหากพวกเขายอมทุ่มค่าตัวให้กับทางด้านของทางเซาท์แฮมป์ตันที่ต้องการในครั้งนี้ โดยในตอนนั้นค่าตัวของโรมิโอ ราเวียนั้นมีราคาอยู่ที่ประมาณ 45 ล้านปอนด์แต่ก็เป็นทางด้านของกลุ่ม FSG ที่ออกมาเบรกการย้ายทีมในครั้งนี้เพราะไม่ต้องการที่จะจ่ายค่าตัวที่มีราคาแพงสำหรับดีลนี้และต้องการจะให้ทางยอร์กชมาเก้ถอนตัวออกจากทางดีลนี้ทันทีและให้ไปหานักเตะรายใหม่ที่มีฝีเท้าใกล้เคียงกับโรมิโอ ราเวียแต่มีราคาที่ถูกกว่าเข้าสู่ทีมจนสุดท้ายแล้วทางด้านของยอร์กชมาเก้ก็ได้ไปคว้าตัววอตารุเอนโดเข้าสู่ทีมได้ในราคาเพียงแค่ 16 ล้านปอนด์เท่านั้น ใช่แล้วเรื่องดังกล่าวนั้นมันมีไม่ถูกเปิดเผยออกมาจากสื่อไหนทั้งนั้นนะฮะและในเมื่อความเป็นจริง Liverpool ควรจะได้ตัวโรเมโอ ลาเวียเข้าสู่ทีมด้วยซ้ำไปเพราะในตอนนั้นดูเหมือนว่าทางด้านของโรเมโอ ลาเวียเองนั้นก็มีความต้องการที่จะอยู่ร่วมกับทาง Liverpool ด้วยเช่นเดียวกันแต่ในเมื่อเดี๋ยวนี้ Liverpool ถูกเบรกโดยกลุ่ม FSG ที่ออกคำสั่งด้วยตนเองดังนั้น Liverpool จึงได้ทำการถอนตัวออกจากทางดีลในการย้ายทีมของนักเตะวัย 19 ปีรายนี้ในท้ายที่สุดและตอนนั้นก็มีแฟนบอล Liverpool จำนวนมากที่สุดนะฮะเสียดายกับดีลนี้เพราะ Liverpool ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับนักเตะรายนี้มาอย่างยาวนานแต่สุดท้ายแล้วกลับถอนตัวออกมาจากดีลนี้แบบดื้อๆซะอย่างนั้นแต่ท้ายแล้วที่สุดนะฮะก็ได้ทราบกันสักทีนะว่าทำไม Liverpool ถึงไม่ได้ตัวโรเมโอ ลาเวียมาร่วมทัพแต่ยังต่อรองราคาต่อแล้วต่ออีกที่แท้ก็มีที่มาที่ไปแบบนี้นั่นเองครับ โดยมาริโอ บาโลเตลลี่ยอมยิงจอมเกรียนชาวอิตาลียอมรับว่าการย้ายไปร่วมทีม Liverpool คือหนึ่งในความผิดพลาดของอาชีพการค้าแข้งของเขา โดยงานนี้ทางเขาเองก็บอกเลยนะว่าผมไม่ น่าย้ายออกจากทางอินเตอร์มิลานในตอนนั้นแม้ว่าทางราฟาเอล เบนิเตสจะกดดันให้ผมย้ายออกไปก็ตามทีเพราะผมคิดว่าสามารถสร้างประวัติศาสตร์กับอินเตอร์มิลานได้และผมก็ไม่ควรจะย้ายออกไปจากทางแมนเชสเตอร์ซิตี้และเมื่อมองย้อนกลับไปการย้ายไปร่วมทีม Liverpool คือความผิดพลาดนะสำหรับทางบาโลเตลลี่นั้นย้ายมาค้าแข้งกับ Liverpool ในปี 2014 แต่ก็โชว์ฟอร์มไม่ออกก่อนจะถูกปล่อยไปให้กับทางเอซีมิลานยืมตัวในฤดูกาล 2015 และก็ย้ายไปอยู่กับทางนิชแบบถาวรในปี 2016 ปัจจุบันค้าแข้งอยู่กับทางอานาเนลอาดาเมียนสเปอร์ในลีกตุรกีในครั้งนี้นั่นเองนะ ถ้าหากว่าจะถามถึงนักเตะต่างชาติในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วนั้นก็มีหลากหลายสัญชาติที่ย้ายเข้ามาค้าแข้งในอังกฤษไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศส เนเธอร์แลนด์ อิตาลี รวมไปถึงกระทิงดุสเปนที่ย้ายเข้ามาค้าแข้งกันอย่างล้นหลาม โดยเฉพาะในช่วงกลางยุคปี 2000 เป็นต้นมาที่เรียกได้เลยนะว่าเป็นจุดเริ่มต้นของยุคทองของทีมชาติสเปนจนสุดท้ายในปี 2008 ที่มีฟุตบอลยูโร 2008 ที่ถือว่าเป็นจุดสตาร์ทของยุคทองจริงๆ เพราะพวกเขาสามารถคว้าแชมป์รายการนี้ได้สำเร็จ และก็ต่อยอดไปถึงการคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกปี 2010 และฟุตบอลยูโร 2012 ได้อีกด้วยทำให้ช่วงหนึ่งเรานั้นจะได้เห็นนักเตะสเปนอยู่กระจายไปกับทางทุกทีมในพรีเมียร์ลีกโดยเฉพาะ Liverpool ที่ณตอนนั้นกุนซือชาวสเปนอย่างเอลราฟาเอลเบนิเตสคุมทัพอยู่หรือในยุคปัจจุบันที่มีเป๊ป กวาร์ดิโอลาคุมทัพแมนเชสเตอร์อยู่ราวกับว่านอกจากนักเตะเจ้าถิ่นแล้วก็จะมีสินค้าส่งออกจากสเปนนี่แหละครับที่เป็นของคู่เกมพรีเมียร์ลีกและในเนื้อหาในครั้งนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า 5 นักเตะสเปนที่แฟนๆโหวตว่าใครคือที่สุดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษจะมีใครกันบ้างเรามาเริ่มกันด้วยที่อันดับที่ 5 กันก่อนก็แล้วกันชาบี อลอนโซ โดยคุณชายอาโซชาบีอารอนโซคือหนึ่งในขวัญใจของเหล่าเดอะคอปเพราะนอกจากจะหน้าตาที่หล่อเหลา มีความสามารถราวกับคุณชายในหนังแล้ว เขายังมีฝีเท้าที่เก่งกาจไม่แพ้กับหน้าตาเลย อารอนโซมีทีเด็ดจากการวางลูกบอลยาวที่เรียกได้ว่าแม่นยำยาวยางกับจับวางนะฮะ ราวกับว่าน้ำหนักในการเปิดบอลนั้นชั่งมาแล้วตั้งแต่เมื่อวาน อารอนโซนั้นถูกราฟาเบนิเตสซื้อตัวจากทางเรอัลโซซิดาดในปี 2004 ก่อนที่เขาจะย้ายไปร่วมรัฐราชชุดขาว Real Madrid ปี 2009 ซึ่งนั่นถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นยุคมืดของ Liverpool เลยก็ว่าได้ และถือเป็นหนึ่งในสิ่งที่ทางราฟาทำผิดพลาดที่สุดนะฮะหนึ่งในอาชีพที่ผู้จัดการทีมเลยก็ว่าได้ เพราะนับตั้งแต่ที่เขา อารอนโซเนี่ยขายอารอนโซไป Liverpool ก็มีแต่ถดถอยลงมาเรื่อยๆ อารอนโซนั้นคือนักเตะประเภทที่ปิดทองหลังพระไม่โดดเด่นแต่มีความสำคัญต่อทีมเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะในเรื่องเมื่อเขาได้จับคู่กับทางฮาเวียร์ มัสคาเรโนนั้นทำให้สตีเวนเจอราร์ดนั้นเล่นเกมรุกและก็ประสานงานกับเฟอร์นันโด ตอเรสได้เป็นอย่างเต็มที่ จนเกือบพา Liverpool ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาล 2008 เลยนะ โดยอลอนโซนั้นลงเล่นกับทาง Liverpool ในพรีเมียร์ลีกตลอด 5 ฤดูกาลไปทั้งหมด 143 นัด ยิงได้ 14 ประตูแล้วก็อีก 18 แอสซิสต์คว้าแชมป์กับ Liverpool ไปทั้งหมด 3 รายการ UCL ยูฟ่าซุปเปอร์คัพ และก็ FA คัพ ต่อมาอันดับที่ 4 ก็จะเป็นนะครับผม ทางเฟอร์นันโด ตอเรส โดยงานนี้นี่คือหนึ่งขวัญใจของแฟนๆ Liverpool เพราะว่าต้องยอมรับว่าช่วงเวลาดีที่สุดของตอเรสก็คือช่วงที่เขาอยู่กับทางหงส์แดง Liverpool เพราะหลังจากที่เขาย้ายไปร่วมทีม chelsea แบบเหมือนคนอกหักรักคุดนะฮะ ตอเรสเองก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ไม่เคยได้เซนเตอร์เห็นตอเรสร่างสุดยอดแบบที่เขาเคยเล่นกับทาง Liverpool เลยตอเรสเนี่ยย้ายมาอยู่กับ Liverpool ในปี 2007 ในยุคของราฟาเอล เบนิเตส ซึ่งเพียงเกมใน 2 ในพรีเมียร์ลีก ตอเรสก็สร้างความฮือฮาให้กับพรีเมียร์ลีกไปแล้ว เพราะเขาสามารถยิงได้ทันทีในเกมที่พบกับทาง chelsea เปิดตัวได้อย่างยอดเยี่ยมและกำเนิดนะฮะหนึ่งในคู่หูดีที่สุดในพรีเมียร์ลีก เพราะเขาจับคู่กับสตีเวนเจอราร์ดจนเกือบพา Liverpool เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาล 2008 มาแล้ว จะมาคนที่ 3 ก็จะเป็นทางดาบิด เดคิอา โดยงานนี้นี่คือสมบัติชิ้นสุดท้ายที่หลงเหลือมาจากทางยุคของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน และสุดท้ายนะเดก็ได้อำลาแมนยูไปเมื่อจบฤดูกาล 2022 ที่เพิ่งผ่านพ้นไป และมันเป็นเรื่องที่น่าเสียดายต่อทั้งตัวเขาและก็แฟนๆ ผีแดงที่ไม่ได้อำลาในสนามโอลด์ แทร็ฟฟอร์ด เดเคอานั้นก็คือหนึ่งในผู้รักษาประตูดาวรุ่งในช่วงปลายปี 2000 เข้าสู่ปี 2010 เขาคนนี้ขึ้นมาพร้อมๆกับมานูเอล นอยเออร์ จากฝั่งเยอรมันที่ณตอนนั้นยังอยู่กับทางชาเก้ 04 เดเคอาคือหนึ่งในเหตุผลเพียงไม่กี่ครั้งที่ทำให้ป๋าเฟอร์กี้ต้องหยุดคุมทีมข้างสนาม ป๋านั้นต้องหยุดคุมทีม1เกมเพื่อจะไปดูฟอร์มการเล่นของเดเคอากับแอตเลติโกมาดริดเพื่อจะมาเป็นตัวแทนของเอ็ดวิน ฟานเดอร์ซาร์ที่ประกาศว่าจะแขวนถุงมือหลังจบฤดูกาล 2010 ต่อมาอันดับที่ 2 ก็จะเป็นเชส ฟาบริกัส นี่คือเจ้าของสถิตินักเตะสเปนที่แอสซิสต์มากที่สุดในพรีเมียร์ลีก ฟาเบกัสลงเล่นไป 350 เกมพรีเมียร์ลีกกับทั้งอาร์เซนอลและก็ chelsea แอสซิสต์ไป 111 ครั้งเป็นอันดับ 2 ตลอดกาลของลีกและก็เป็นนักเตะสเปนที่ยิงได้ในพรีเมียร์ลีกมากที่สุดอันดับที่ 5 โดยยิงไปมากถึง 50 ประตูสำหรับทางเชสฟาเบกัสนั้นย้ายมาจากทางอาร์เซนอลตั้งแต่ปี 2003 ความจริงเชสนั้นก็อยู่ในทีมอาร์เซนอลชุดไร้พ่ายเหมือนกันเพียงแต่ว่าเขาไม่ได้ลงสนามให้กับปืนใหญ่ในพรีเมียร์ลีกเลยเพราะทั้งฤดูกาลเขาได้ลงเล่นไปเพียงแค่ 3 เกมและก็เป็นเกมฟุตบอลถ้วยลีกคัพทั้งหมดแต่ผมเชื่อได้เลยว่าหนึ่งในสิ่งที่ภูมิใจมากที่สุดณตอนที่เล่นให้กับอาร์เซนอลก็คือเขาได้กัปตันเป็นกัปตันให้กับอาร์เซนอลตั้งแต่อายุ 21 ปีเป็นหนึ่งในกัปตันที่อายุน้อยที่สุดของสโมสรก่อนที่เขาจะย้ายไปร่วมทีมกับทางบาร์เซโลนาในครั้งนี้ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันทุกๆครับ